เราจะมารีวิวห้องพักในคืนที่2นะครับ อยู่ไกลกันมากนะแค่ รั้วกั้นนะครับ เรามาดูข้างในกันเลยครับ นะครับข้างในนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น สูงนะครับ
Okay.
แล้วก็จะเป็นที่นอนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่นอนนุ่มๆนะฮะแล้วก็จะมาดูข้างในนะฮะมีทีวีด้วยนะครับ อันนี้นะฮะที่ล้างหน้านะครับ อันนี้ก็คือสุขาที่น่าสงสารนะครับ
สุขาอะไรครับ
โถส้วม แล้วก็มีที่ ทำน้ำอุ่นนะครับผม แค่นี้แหละฮะมีแค่นี้ครับ